อุ้ยอะไรเนี่ยตายแล้วอ่ะ โห ad เมื่อคืนที่ยิงไปไม่มีใครตอบเลยแอดมินไปไหนกันหมดเนี่ย40-50 inbox แล้วเนี่ยโหถ้าทำอย่างนี้โอ้โหตายแน่เลยอ่ะยิงไปก็เหมือนยิงฟรีๆเนี่ยทำไงดีเนี่ยโอ้โห
นี่นี่นี่ทำไมไม่ใช้ AI เดี๋ยวนี้เขาใช้ AI ในการตอบแชทหมดแล้ว จะแนะนำรู้จักเจ้า Fazzy นะพิมพ์
อืม
Google เลย Fazzy AI ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยในการตอบแชท
อืม
ฉลาดมากตอบเหมือนคนเลย ที่สำคัญตอบ 24 ชั่วโมง โอ้โห บอกเลยนะ เก่งฉลาดความจำดีเรียนรู้ตลอดเวลา ที่สำคัญนะ ต้นทุนถูกกว่าจ้างพนักงานอีก
อุ้ยอย่างงี้ต้องรีบเลยเนี่ยไม่ได้เลยนะไม่งั้นอ่ะ
เออ
ad นี่นะเหมือนฟรีๆเลยเนี่ยยิงไปแล้วไม่มีใครตอบ
บอกเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะปล่อยแบบนี้ต่อไปรับประกันเจ๊งแน่นอนนะครับ ถ้าวันนี้คุณอยากทำธุรกิจที่ปิดการขายได้ 24 ชั่วโมง ผมแนะนำเลย Fazzy AI Assistant ตัวนี้ช่วยคุณตอบแชท 24 ชั่วโมง บอกได้เลยว่าโลกธุรกิจยุคใหม่ วันนี้ถ้ายังไม่ใช้ AI คุณพลาดแล้วครับ Fazzy AI คลิกเลย